ใครที่เข้ามาเป็นสมาชิกช่อง Money Hero นะครับ อย่าลืมนะอย่าลืมมาดูคลิปสมาชิกด้วย เพียบจัดหนักจัดเต็มนะฮะ ถ้าเกิดใครไม่ได้เป็นสมาชิกเนี่ยจะเห็นแค่คลิปอย่างเงี้ยติวเข้มก่อนเทรดก็จะเห็นรายการทั่วไปนะครับ แต่ถ้าเกิดใครเป็นสมาชิกจะเห็นทฤษฎีกระแสครับ จะเห็นรายการสอนหุ้นครับ จะเห็นโอ้โหรายการอื่นอีกเยอะแยะมากมายครับ นี่มีอัปเดตแผนเทรด ที เฟก มีอัปเดตแผนเทรดหุ้นให้หมดเลยนะครับ ทั้งหมดนี้เพื่อนๆสามารถสมัครได้ที่ช่อง Money Hero ได้เลยนะครับ หรือสงสัยสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่ ไลน์ โอ เอ ของช่อง Money Hero เช่นกัน Morning และสวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero และนี่คือรายการติวเข้มก่อนเทรดประจำเช้า วันพุธที่ สิบเจ็ด กันยาปี หกแปด นะครับ ก่อนอื่นเลยผมขออัปเดตหุ้นที่ให้ไว้เมื่อวันที่ สิบหก วันหวยออกกันก่อน ถูกหวยไหม ผมไม่ได้เล่นนะ <laughs> อ่ามานะครับ มี Advance Advance เนี่ยใช้ Stop Loss สองเก้าสอง แนวต้านที่เดิมนะครับ สามร้อยห้า บาท เอ แอล ที ไปเลยจ้า โอ้โห ชุดเก็บสะสม เอามาพูดวันเดียว พี่เขาวิ่งเลยนะฮะ ก็แนวต้านถัดไปอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดสองห้า Stop Loss อยู่ที่ สามสิบแปดจุดห้าศูนย์ เอ ดับเบิลยู ซี ไปเลยจ้านะฮะ ถึงต้านแล้วนะครับ สองจุดห้า แต่ถ้าเกิดใครยังเล่นต่อก็ Stop Loss อยู่ที่ สองจุดสี่ศูนย์ เอลินไปเหมือนกันนะครับ Stop Loss เจ็ดสิบแปด ตังค์แนวต้าน หนึ่ง บาทเนาะ เราไม่มองที่ แปดสิบสี่ ตังค์นะครับ ต่อด้วย ดี ไอ เอฟ นี่ก็ยังรันได้เรื่อยๆนะครับ รอขายที่ เก้าจุดเก้า ก็ได้ Stop Loss อยู่ที่ เก้าจุดสามศูนย์ East Water ไปเช่นกันนะครับ Stop Loss อยู่ที่ สองจุดเก้าหก จริงๆก็ขายก็ได้นะ สามจุดสอง นะ แนวต้านถัดไป สามจุดห้าศูนย์ คลินิกยังวนเวียน Stop Loss ใช้ข้างล่างแล้วกันนะครับ ยี่สิบแปด ถ้วนนะฮะ ก็ยังคงเหมือนเดิมครับ รอลุ้นเบรก สามสิบ บาท ซิสบี อัปเดต Stop Loss ที่ สิบสี่จุดสองศูนย์ แนวต้านอยู่ที่ สิบห้าจุดหก เทสลา อัปเดต Stop Loss ที่ สองจุดห้าแปด Xiaomi นะครับตำแหน่งนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ Stop Loss อยู่ที่ ยี่สิบสองจุดหกศูนย์ ก่อนจะไปดูของวันนี้นะครับ ดูอัปเดตตัวดัชนีกันก่อนเลยนะฮะ ผมขอเลขอะไรนะฮะ หนึ่งสามหนึ่งศูนย์ ใช่ไหมครับ พี่เขาจัดให้อ่ะเพื่อนๆดูพร้อมกันนะครับ ไฮสูงสุดของวันนี้คือ หนึ่งสามศูนย์เก้าจุดเก้าศูนย์ ครับ โหดไหมโหดไหม <laughs> อีกจุดหนึ่ง <laughs> อีกจุดหนึ่งมันก็ไม่ให้นะฮะ แล้วก็ไปปิดที่ หนึ่งสามศูนย์แปด ผมคิดว่าวันพุธนี้เป็นไปได้นะครับ วันพุธนี้ตัดสินแล้วล่ะ ว่าจะยืนได้หรือยืนไม่ได้ หนึ่งสามหนึ่งศูนย์ ขอ สวยๆ ปิดสวยๆ จะได้จบๆกันไปนะหุ้นหุ้นมันยืนยันแล้วล่ะว่ามันขึ้นต่อนะจริงๆมาปิดแค่นี้ก็ยืนยันแล้วแหละนะฮะแล้วก็ในตัวดัชนีเนี่ยจริงๆมันสามารถ cut point ได้เลยนะครับ stop loss คือ หนึ่งสองแปดเจ็ด ตรงนี้นะครับไม่ควรย่อต่ำกว่านี้นะตอนแรกมันอยู่ที่เท่าไหร่วะ หนึ่งสองเจ็ดห้าป่ะที่อัปเดตไปแล้วก็ตรงนี้อัปเดตที่ หนึ่งสองแปดเจ็ด นะฮะ มาดูที่ตัวซีรีส์ Z กันบ้างนะครับซีรีส์ Z เนี่ยมองดูชุดขึ้นในสามนาทีเนี่ย มันอยากขึ้นนะครับเพราะว่าชุดนี้ low แล้วเห็นไหมฮะ low แล้วก็มา low ที่ต่ำกว่าแปดสามห้ามันดึงกลับทันทีแล้วก็ดึงขึ้นเพราะฉะนั้นในกรอบนี้ใครเล่นมอง L ไว้ก่อนวาง stop loss ที่ แปดสามสี่จุดแปด มั้ง โดยประมาณเนี่ยแท่งเนี้ยเออเป๊ะเลยนะฮะ แปดสามสี่จุดแปดศูนย์ นะครับมองแนวต้านก็เล่นเก็งกำไรสั้นๆเอานะครับแนวต้านเรามองแค่แปดสี่สองแค่นั้นถึงเดี๋ยวมันก็ย่อนะฮะ ดูกันต่อเลยนะครับตัวที่ติดสแกนมีชุดรอเนาะเป็นหุ้นไซส์ใหญ่แทบจะทุกตัวเลยนะครับ บี เจ ซี Stop Loss อยู่ที่ ยี่สิบจุดสี่ศูนย์ ลุ้นเบรกรอบนี้ก็น่าจะไปใกล้ๆยี่สิบห้าบาทนะครับ upside อีกยาวเลยนะ แล้วก็ ซี ซี อี ที ไม่ได้สวยเท่าไหร่แต่พอเล่นได้ครับ Stop Loss ที่หกบาทถ้วนแนวต้านมองเจ็ดบาทสิบสตางค์แต่อาจจะแบบ ใกล้เคียงอ่ะเฉียดๆอาจจะเจ็ดบาทหรือว่า หกจุดเก้า นะครับแล้วก็ ซี พี โอ ตรงนี้เล่นได้เลยนะครับวาง Stop Loss ที่ สี่สิบแปดจุดสองห้า ใครชอบหุ้นใหญ่ก็ลุยครับแนวต้าน ห้าสิบสองจุดห้าศูนย์ เอส ซี จี พี ก็ รอรอดูวันนี้แล้วกันนะครับอย่าเป็นแท่งแดงถ้าไม่เป็นแท่งแดงก็เล่นได้ Stop Loss อยู่ที่ สิบแปดจุดแปด เอ ไอ เหมือนกันนะฮะอยากให้ติดตามดูก่อนนะครับถ้าไม่ไม่เป็นแท่งแดงก็เล่นได้ Stop Loss อยู่ที่ สี่จุดเก้าแปด เอาห้าบาทก็ได้นะครับแล้วก็ตัว แคท แอล ยี่สิบสาม จริงๆ แคท แอล เราตามกันมา มานานนะมานานแล้วก็มาลึกมากนะฮะ ตรงนี้ก็ออทำไฮไปแล้วนะครับ Stop Loss อยู่ที่ เจ็ดจุดหกศูนย์ แรลลี่ครับ แนวต้านถัดไปอยู่ที่แปดบาทแล้วก็น่าจะแปดบวกบวก แล้วก็ ซี พี Extra นะตัวนี้ก็เล่นได้ครับ Stop Loss อยู่ที่ ยี่สิบสองจุดหนึ่ง นะหรือว่าจะใช้ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดแปด ก็ได้นะครับแล้วก็ Noble เดี๋ยวจะมี เอ็กซ์ เอ็ม นะครับตัวนี้ขอรอดูวันนี้อย่าเป็นแท่งแดงอย่าต่ำกว่า สองจุดสอง ถ้าไม่เป็นตามเงื่อนไขเล่นได้เลยนะครับวาง Stop Loss ที่ สองจุดสองศูนย์ แล้วก็ เอ็น เอส แอล เป็นตัว ตัวเดียวที่น่าจะเล่นช้านะ ก็ลองตามดูนะครับอันนี้สำหรับคนที่ไม่มีเวลาในการเฝ้า แนวต้านอยู่ที่ สามสิบสี่จุดสองห้า แล้วก็ตัวสุดท้ายนี่ฝากทิ้งห้อยไว้สำหรับใครที่ชอบทองนะครับ จี แอล ดี Stop Loss อ่าใช้ สี่จุดหกสี่ แต่จริงๆผมว่าวันนี้น่าจะรู้เรื่องเออวันนี้รู้เรื่องแน่นอนจะทำกำไรจะขายก็ น่าจะเป็น day trade ได้ด้วยนะครับหรือว่าใครที่อยากจะเก็บไม่มีตังค์เยอะอยากจะเก็บทองนะไม่อยากซื้อทองแท่งใช้เงินทีหนึ่งห้าแสนหกใช่ไหมตอนนี้ก็มาซื้อ จี แอล ดี ใช้เงินแค่สี่บาทห้าบาทก็เก็บได้แล้วนะครับตัวนี้พิเศษอย่างหนึ่งคือมันซื้อหุ้นเดียวก็น่าจะได้นะ <laughs> เออนะหรือถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะเพราะว่าตัว ดี อาร์ เนี่ยมันซื้อหุ้นหุ้นเดียวได้ซื้อสิบหุ้นอะไรเงี้ยก็ได้นะครับแต่ซื้อร้อยหุ้นก็ไม่แพงครับสี่ร้อยกว่าบาทแค่นั้นเองจบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาสู่ฝั่งของคำถามกันบ้างนะสำหรับใครที่อยากจะเข้ากลุ่ม ที เอฟ เอ นะครับก็โทรปรึกษาได้เนาะคุณทอมคุณจอยหรือว่าคุณแนนก็แล้วแต่ฉลกเลยนะถูกถูกใจกับชื่อไหนก็โทรไปเลยนะฮะ มาดูนะครับมีคำถามอะไรบ้างสอนน้องเวลาแบบไหนเก่งภาษาอังกฤษ <laughs> จะพูดว่ายังไงล่ะไม่ไม่ได้สอนเออโรงเรียนสอนนะฮะ แล้วก็เวลาจะสามารถแยกออกนะแบบภาษาอังกฤษกับภาษาไทยแต่เขาก็จะเข้าใจภาษาอังกฤษด้วยความเป็นภาษาอังกฤษเลยนะ เขาจะไม่ได้แบบกล้วยคือ banana อะไรอย่างงี้นะเขา banana ก็คือ banana apple คือ apple grape คือ grape นะ orange อะไรเงี้ยเขาจะเข้าใจด้วยแบบมันคือคำคำนั้นไปเลยมันไม่ต้องมามาผ่านสมองในการแปลก็ก็ดีเหมือนกันนะก็ฝึกตั้งแต่เด็กๆนะครับแต่ไม่รู้ว่าโตขึ้นจะเป็นยังไงถ้าเกิดเขายังชอบภาษาอังกฤษอยู่ผมก็จะสนับสนุนต่อแต่ถ้าไม่ชอบ ผมก็จะพามา พามาเต้นร้องเพลงเล่นตลกอะไรไปเนาะ <laughs> นะ แนวโน้ม เอ พี เออน้องเวลาให้ป๊าป๊าทำสระว่ายน้ำให้เลยมีครับที่บ้านก็มีแต่ว่าเป็นสระยาง <laughs> ตอนนี้ก็เป็นบ่อปลาไปหมดแล้วนะฮะส่วน เอ พี เนี่ยคุณนุสลาผมให้ไปตั้งแต่วัน นี่ไงติดสแกนวันที่สิบห้าเดือนเก้านะครับก่อนมันกระชากครับเนี่ยผมเห็นตั้งแต่แท่งนี้แล้วฮะ เพราะว่าคลิปจะไปลงวันที่สิบห้าได้ต้องเห็นตั้งแต่วันที่สิบสองและก็ไปลงเช้าวันที่สิบห้านะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ถามว่ายังตามได้ไหมยังตามได้ครับวาง stop loss อยู่ที่ แปดจุดสองศูนย์ อาจจะลึกนิดนึงสำหรับคนที่ยังไม่มีของนะแนวโน้มไปต่อนะครับขึ้นต่อแต่ว่าคุณนุสลาเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีแล้วล่ะเพราะแกดูทุกคลิปโดยเฉพาะคลิปสมาชิกนะแกมาคอมเมนต์บ่อยนะผมจำได้ขอแนวโน้ม ที ที เอ ค่ะติดที่ สี่จุดเจ็ด ฮะ <laughs> เดี๋ยวเอาใหม่คำถามใหม่ดิติดที่ สี่จุดเจ็ด หมายความว่า เพิ่งซื้อหรือซื้อไปนานแล้วและมันมาครบรอบฮะหมายถึงติดตรงนี้เหรอหรือว่าติดตรงนี้ถ้าตรงนี้ไม่เรียกว่าติดนะพี่เพิ่งซื้อวันเดียวใจเย็นๆแต่ถ้าติดมาตั้งแต่เดือนสาม เอออันนั้นติดอยู่นะครับ ก็ขึ้นต่อครับสบายใจได้ไม่ไม่ติดหรอกถือไว้สักอาทิตย์หนึ่งก็ได้ได้กำไรนะฮะ รบกวนรอ อี หนึ่ง เออน่าจะแนะนำรอเข้าเมื่อยืนได้ สามจุดเก้า ตอนนี้ สามจุดสองห้า พอแย่ๆได้ยัง ผมอ่านไม่ออกคุณส้มแล้วกันเนาะคุณส้มผมบอกงี้นะครับ อี หนึ่ง วี อ่ะเนี่ย อี หนึ่ง เนี่ย โซนเนี้ยคือโซนรอในเดือนนี้รอหวยออกว่ามันจะดีหรือไม่ดีแต่แนวโน้มแม่งดีแน่ๆ เออคือเข้ามารอเหอะนี่ stop loss วางตรงนี้แหละสามสิบเจ็ดบาทเข้ามารอส่วนหวยมันจะออกไงอ่ะคือตลาดเวียดนามมันจะใหญ่ขึ้นมหาศาลแน่ๆแน่ๆไม่รู้ว่ามันจะไปได้ไกลแค่ไหนแต่ว่ามารอเหอะนะครับ stop loss สามสิบเจ็ดรู้เรื่องเดือนนี้แหละนะครับแนวโน้ม ที เอฟ จี ครับแนวโน้มกลับตัวแล้วใช่ไหมทุน ห้าจุดสองห้า ที เอฟ จี ที่เล่นไปรอบที่แล้วนะฮะกลับตัวแล้วนะครับขึ้นย่อยอุ้ยทุนดีนะครับขอชมเชยเนาะ stop loss ห้าจุดหนึ่งห้า แนวต้านหกบาทสิบสตางค์นะครับอู้ดูสิดูสิดูเดือดนะฮะยังเข้าเล่นทันไหมเดี๋ยวเช็คดูนะครับก็เดี๋ยวรอดูสักสองวันก็ได้ครับถ้าเกิดยังอยู่โซนนี้ไม่ได้ย่อต่ำกว่าเอาเอาวันนี้ก็ได้วันนี้ถ้าไม่ต่ำกว่าสิบห้าบาทนี่ยังพอใช้ได้แต่ถ้าต่ำกว่านั้นก็ bye bye นะฮะรอติดตามดูก่อนเนาะโอเคอ่ะจบไปแล้วนะครับจริงๆมีหลังไมค์เข้ามานะถามผมว่าเอ๊ะทำไม จะต้องรอเลขเออนี่นี่เซตเนี่ยนะทำไมจะต้อง รอเลขหนึ่งสามหนึ่งศูนย์จริงๆอ่ะมันจะเป็นเลขไหนก็ได้แหละ อันนี้พูดกันตรงๆนะเพียงแค่ว่าเราอยากจะรู้โมเมนตัมหลังจากการพักตัวของวันศุกร์อันนี้คือแท่งวันศุกร์นะครับมันปิดปิดเป็นแท่งแดงเนาะ คือสวยแต่ไม่สุดเอาอย่างนี้ แม่งมาสวยแบบงงๆสวยแบบแปลกๆเออเคยเห็นไหมสวยนะ เออแบบมองมองดูแบบผู้หญิงคนนึงสวยนะแต่แบบไม่แปลกว่ะติดอะไรอยู่อย่างหนึ่งแต่สวยอะ่ะเออ ก็เลยมองว่าวันจันทร์วันอังคารวันพุธเนี่ยถ้าออกมาอารมณ์อารมณ์เหมือนเปิดมาแล้ว เห็นคิ้วแล้วอะเห็นเห็นคิ้วมาแล้วแบบเฮ้ยคิ้วหน้าหน้าตาน่าจะดูดีว่ะเปิดมาอีกเฮ้ยเห็นตาข้างซ้ายแล้วเออดูดูสวยแล้ว เปิดมาอีกเห็นเห็นร่องแก้มแล้ว <laughs> เห็นโหนกขึ้นมาแล้วทรงจะดูดีนะแต่ถ้าเกิดเห็นคิ้วแล้วตามาแบบโอ้โหเอามาตาสวดออกมาเลยเนี่ยนะมาเปิดฟันเหยินออกมาเลยอย่างเงี้ยนึกออกไหม เออเนี่ยคือเราอยากจะรู้ว่าจันทร์อังคารพุธเนี่ยหวยมันจะออกยังไงแต่ออกมามันมันดีเนี่ยทรงเนี่ยดี แบบเนี้ยถือว่าดีเลยนะหนึ่งสามศูนย์เก้าเนี่ยถือว่าโอเคเลยเพราะฉะนั้นแล้ว ก็ผมแค่ผมอ่านคลื่นนั่นแหละ แต่ผมอยากจะเอามาอธิบายให้กับเพื่อนๆทางบ้านเข้าใจง่ายเพราะคนที่ติดตามเอาจริง รุ่นใหญ่ทั้งนั้น <laughs> รุ่นใหญ่ทั้งนั้นเลยเนี่ยที่ติดตามรายการนี้เนี่ยไม่มีหรอกวัยรุ่นเนี่ยเดี๋ยวมีมีแต่วัยวัยรุ่นน้อยอ่ะมีเหมือนกันนะแต่เป็นเป็นสัดส่วนน้อยแต่ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นแบบ แบบเป็นรุ่นใหญ่เป็นพี่ๆผมนะนะฮะก็เอามาอธิบายง่ายๆให้เขาฟัง จะได้รู้เรื่อง ว่าจะเป็นยังไงต่อนะครับก็ประมาณนั้นก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งหน้ามีอะไร add ไลน์มาคุยกันนะผมอาจจะไม่ได้ตอบแบบ real time ทันทีแต่ว่า ผมตอบแน่ๆ โอเคนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
เอาอันเล็กๆเอา เอาเล่นด้วยอ๋อโอเค
เอาผักกับเส้นพร้อมกันใช่ไหมคะ
ต้องใส่น้ำซอสนะเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะเดี๋ยวแม่ทำให้น้ำซอส น้ำซอสของเส้น เส้นหมูตุ๋น นุ่มนุ่มนุ่ม
งับ อื้อหือ รอมานานเนาะ
ดูนะนี่บรอกโคลี่นะ
โอ้โหจริงเหรอเนี่ย Amazing <laughs>
เอาเข้าไปไหม
โอ้โห อาปากกว้างๆครับ <coughs> งับ
เอาเข้าไปเลย เอาเข้าไปเลย
งับ อืม
อ้าวอ๋อเส้นด้วยเนาะ
เวลาเป็นคนสั่ง มาแล้วผักของเรา นี่นี่ เวกินให้หมดนะ <laughs> มันก็หน่อยโพด
เอาเอาเอาสักนิดนึงอีกสักนิดนึง อ่ะ
โธ่
ขนาดสั่งเล็กนะเนี่ย
โธ่ อืม